กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อยเรืองแสง นี่เราก็จะมาอยู่ที่ห้องรับแขกกันนะคะ แต่งตัวเรียบร้อยแล้วพี่น้องจะนอนสิไปกินข้าวมันบ่มีวันว่างเนาะพี่น้องเนาะบ่ได้เอาขาตั้งกล้องมานำขออนุญาตตั้งบ่นี้ได้บ่นี่เห็นไหมวันนี้เราก็มาในโทนเรียบร้อยหน่อยนะคะเพราะว่าไอจะลงไปทานข้าวข้างล่างแล้วก็อีกหน่อยหนึ่งเราก็สิเดินทางเข้าไปแต่งหน้าแต่งตัวที่โรงแรมค่ะคุณแม่น้ำฝนจัดไว้ให้แล้วนะคะต้องขอบคุณทางเจ้าภาพนะคะพี่น้องอยากให้เฮาคนอยากให้เฮาสองคนมาร่วมกันร่วมงานงานมงคลคือว่ามีลูกชายคนเดียวเนาะก็คุณแม่เพิ่นก็เดินทางมาจากประเทศเนเธอร์แลนด์ซึ่งคุณแม่น้ำฝนก็เป็นคุณแม่แม่ฮักแม่แพงกันเนาะนับถือกันก็เลยมีโอกาสได้มาเมืองไทยน้องก้อยก็มีโอกาสได้ลงมากรุงเทพพอดีแต่จริงๆเรายังคิดไว้สองแง่สองสองมุมอยู่นะว่าไม่แน่ก็จะไม่ได้ไปแต่เพิ่นก็อยากให้ไปมามาเพิ่นแม่ว่าโอ้ขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องเพิ่นก็อยากให้มาเพิ่นว่ามามาลูกมาว่าซั่นพาเป้มาก็เลยได้ไปจัดแต่น้องก้อยก็สิเว้าตามเนื้อหาให้พี่น้องฟังเนาะอันเพิ่นก็บ่มีชุดเนาะส่วนน้องก้อยก็เลยว่าเอ้าก็ใส่เอกลักษณ์ใส่ชุดใส่ชุดลาวที่ที่เป้เคยซื้อให้พี่น้องติดตามน้องก้อยมาครั้งแรกพี่น้องจะรู้เป้เคยซื้อชุดลาวให้ตอนครั้งแรกที่รู้จักกันครั้งแรกที่เราไปปากเซนำกันเนาะ <coughs> บัดนี้เออมันก็เป็นผ้าไหมซึ่งผ้าไหมเราก็สามารถออกงานมงคลมันก็เป็นความมั่นคงเป็นความสวยความสวยความงามคันเราสิใส่แบบว่าชุดแฟชั่นเกาะอกฉาบฉวยราตรีนู่นนี่นั่นมันก็หาได้ง่ายตามท้องตลาดทั่วๆไปแต่ชุดไหมมันก็บ่งบอกถึงความเรียบร้อยถึงวัฒนธรรมทางลาวพร้อมให้เกียรติทางเป้นำพร้อมเนาะก็เลยได้ใส่ส่วนน้องส่วนเป้เพิ่นก็ใส่สูท เออคือใส่ชุดเรียบร้อยใส่ชุดเรียบร้อย ซึ่งชุดตัวนี้ก็สิอยู่ประมาณห้าหกพันพู้นเดะพี่น้อง คันบ่ลดราคา พอดีบังเอิญไปพ้อแบบ ช่วงอยู่ในเซ็นทรัลตอนแรกไปหาแถววิกซีก่อนวิกซีอุบล <laughs> เล่าสู่ฟังไปเบิ่งพี่น้องก็ไปเบิ่งแถวหน้าบิ๊กซีอุบลขับรถไปแบบพี่ก้อยมันบ่มีเอ้าก็บ่ปกติอะไรศูนย์รวมอะไรทุกอย่างมันจะอยู่แถวบิ๊กซีอุบลใช่ไหม <laughs> อ่ะ ขับรถไปเบิ่งเอ้ามันคือบ่มีบ่มีติก็เลยมาคิดออกว่าเอ๊ะผ่านตาอยู่นะอยู่อยู่เซ็นทรัลน่ะผ่านตาอยู่ แต่ว่าก็บ่รู้ว่าราคามันสิเท่าใดแต่รู้ว่าขึ้นห้างแล้วมันต้องแพงแน่นอนก็เลยถือโอกาส ใส่ซื้อดีกว่าเพราะว่ามันลดราคาห้าสิบเปอร์เซ็นต์มันก็อยู่ประมาณสองพันกว่า ถ้าเราไปซื้ออยู่แถวประตูน้ำหรือว่าแถวมันก็สิประมาณพันกว่าบาท แต่อันนี้เขาขึ้นห้างด้วยแล้วก็ของเขาก็มีอัปเกรดมียี่ห้อเนื้อผ้ามันก็ดีด้วยนะคะพี่น้องบาดนี้ก็เลยได้แวบเข้ามาโรงแรม อืม ทาง เพราะว่าลืมเสื้อตัวนี้ไว้ เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วเนาะค่ะสองอาทิตย์ที่แล้ว ลืมเสื้อไว้ นี่คุณชายมาดูซิว่าใส่ได้หรือเปล่าเฮ็ดรองเท้าให้พี่น้องเป็นทุกอย่างให้เธอ
ใส่
นี่ไง
คือ เออ นั่นนะ มา
สวัสดีพี่น้องก่อนนะ
สวัสดีครับ Good morning
โอ้ Good morning เลยเหรอ
นี่อ่ะ
โอ้โห
การ
ฮะ
ซื้อในเอฟเอาราคาถูกคือแต่แพ้เออแต่แพ้ถ่ายแต่มัน
อันนี้เหรอ ไอ้นี่มันมันของไอ้นั่นมันก็ใช้ดี ของอีหยังนอตาหัวคนนอคอยลืม
ของไทย
กำลังตื่นนอนใหม่ อัน
ลืมซื้อใหม่เน่าหมดแล้ว
อันนี้ อันนี้แต่สมัยแต่ก่อนนี่ที่อยู่กับคนการันตีเนาะแต่กี้เพิ่นเอาขึ้นมาใหม่ๆเพิ่นใส่แต่ของ Versace อันนี้ของ Versace
เออแม่
เออเพิ่นที่มักทุกอย่างเลยนะเปเป้ทุกอย่างเมื่อก่อนนี้คนการันตีพี่ก้อยนะเขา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 มีร้านมันฝรั่งอืมตั้งแต่ไปอยู่ฮอลแลนด์ใหม่ๆพี่น้องน้องก้อยก็บ่เคยลืมลืมบุญคุณเพิ่นเด้อันซึ่งเพิ่นมีแฟนอยู่เมืองไทยเพิ่นไปตั้งครอบครัวอยู่ทางสุโขทัยเนาะแฟนเพิ่นมีลูกผู้ลูกติดผู้หนึ่งบ้านนี้ก็เราก็เป็นคนเที่ยวแหน่ เราก็เป็นคนเที่ยวคือเรามากรุงเทพจั่งซี้เราก็สิมาออบผู้หญิงตามผับตามบาร์ไปโรงแรมนำซึ่งน้องก้อยก็เลยว่าเราคนทำมาหากินเนาะเราก็อยากเป็นผัวเดียวเมียเดียวจั่งซี้นะพี่น้องก็เลยว่าคันเจ้ามักเที่ยวเจ้าก็ไปซะพ่อใหญ่ข้อยก็สิขอเฮ็ดงานอยู่เมืองนอกหาเช่าบ้านเช่าช่องอยู่เอง พึ่งพ่อใหญ่เพิ่นก็เลยว่าเอาจั่งซั้นบ่เขาบ่เอาของเจ้าจักบาทบ่สิเป็นเพชรนิลจินดาทองหยองที่เพิ่นซื้อให้น้องก้อยคืนเบิดเดะน้องก้อยก็ไปค้ากำปั้นสู้ชีวิตหาเช่าบ้านเช่าช่องหาเฮ็ดงานเฮ็ดการเองจนว่ามาฮอดมื้อนี้รวมรวมรวมแล้วก็ประมาณยี่สิบปีที่ยืนได้ตัวเจ้าของเองก็เลยมีโอกาสว่าเข้าไปถามทางอำเภอว่าข้อยอยู่ยี่สิบปีแล้วก็ข้อยก็โสดและถึงตอนนี้ข้อยก็มีแฟนอยู่เมืองลาวข้อยได้ผูกข้อต่อแขนได้แต่งงานกันแล้วตามประเพณีไทยข้อยอยากเอาเพิ่นขึ้นมาเที่ยวสิเป็นจั่งใดแหน่จั่งซี้นะสิพอสิพอมีหวังสิพอมีช่องทางบ่ซึ่งข้อยก็เฮ็ดงานถูกต้องตามกฎหมายมีบ้านมีช่องก็เพิ่นก็เลยว่า yeah okay แล้วก็เอาไปให้อำเภอเขียนคำบรรยายเอาไปให้อำเภอดูอำเภอเขาก็สแตมป์ให้แล้วก็เอามายื่นที่ไทยก็ยื่นเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องเป็นจั่งใดเจ้าซักเองบ่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกลับไปจั่งสิซักให้ใหม่
บ่สิซักเองจะซักเอาพอดีเกินมันหมด
<laughs> บ่ไว้ใจบ่ไว้ใจซึ่งเป็นไปตามมาสละพี่น้องหลายคนพี่น้อง เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าก็สิบ่เข้าใจว่าไปอยู่เมืองนอกมีผัวฝรั่งหรือเปล่า
มีหรือเปล่า
<laughs> มีหรือเปล่าคุณอยู่ลาวคุณมีเมียหรือเปล่า
ไม่มี
นั่นไง
โสด
โสดอ้อยต้อยหรือเปล่า
แม่เขายังเสียดายอยู่มันคือมาพ่อคนหักคนไว้แท้กำลังว่าแพงกำลังว่าฮ้อนลูกชายผู้เดียว
ผู้ใดละว่า
แม่ค่อย
แม่เจ้า
<laughs>
<laughs> ว่าไปอีก
อ่ะลูกชายอยู่นำผู้เดียวเนาะบัดนี้มันโป่งนะ
มันป่วง
อืม
โอ้ยอยู่นำก็บ่ออกหน้าหาลาวดอกหาเว้า
ไม่ได้ออกอย่างน้อยก็เข้ามายังเฮ็ดหน้าอยู่เหินเนาะยังเฮ็ดหน้าเฮ็ดตาอยู่เหิน
แม่แม่ก็โทรมาจอบแม่นี่ก็แม่นี่แม่นี่ว่าลูกผู้เดียวนี่ข้อยฮักแรงนี่น้องก้อยนี่คุยกับแม่สองคนเด้นอนคุยกับแม่ลูกผู้เดียวนี่เบิดซุคนเขาอีด้อนอีดุนอิหยังซี้ข้อยบ่ได้เป็นห่วงเดะว่าซั้นข้อยเป็นห่วงผู้เดียวนี่ข้อยฮักผู้เดียวนี่ว่าซั้น
อยากสำตาย
ก็คือ ลูกทุกคนแม่ก็ฮักเบิดทุกคนแต่พิเศษคือคนนี้ไงก็เลยว่าแม่สิมาเป็นห่วงอิหยังอีกแม่ใหญ่แล้วตอนนั้นเขากินนมแม่แต่ตอนนี้เขากินนมหนูนะก็เลยว่า <laughs> เว้าแซวเพิ่น <laughs> เพิ่นว่ากินนมเจ้า
ออกเดินทางได้แล้ว
ไม่ออกเดินทางได้ไงไปทานข้าวก่อน
ไม่
ไปกินข้าวสวยก็ได้
มันยังเศร้าบ่บ่ยาก
ไปเป้กินรองท้องเดี๋ยวกว่ารถตรงรถติดกว่าจะได้แต่งหน้ากว่าจะได้กินข้าวทางโน้นมันก็จะสาย เอาโอเคมาลาพี่แล้วน้องเขาสิลงไปกินข้าวอยู่ตาราง
ครับ
คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีเด้อพี่น้องเด้อขอบคุณทุกการติดัตาม
สวัสดีคร บ
ขอบคุณทุกกำลังแรงใจที่มอบให้แต่เฮาสองคน แม้นว่าเพิ่นบ่เฮ็ด YouTube อันในช่องของน้องก้อยแต่ว่าน้องก้อยก็แท็กชื่อแท็กหยัง กับพี่น้องก็ให้ความตอบรับอย่างดีตั้งแต่มื้อแรกทำ YouTube มาเนาะจนมาฮอดมื้อนี้ก็ผลตอบรับดีก็มีหายมีด่ากันแหน่มีติเตือนมีบอกมีสอนกันแหน่น้องก้อยก็บ่ได้ว่าหยังดอกข้อยบ่ได้เงินจักบาทดอกพี่น้อง
ครับผม
แต่ว่าข้อยเฮ็ดเพื่อความบันเทิงข้อยเฮ็ดเพื่อความม่วนหนึ่งข้อยก็ได้ได้การได้งานได้งานร้องงานรำต่างประเทศ พี่น้องว่าเห็นยามไปหันไปนี่จั่งซี้นะเพิ่นก็ให้ความรักความแพงให้ความเบิ่งแยงกับน้องก้อยน้องก้อยก็เลยว่าโอ๊ยบ่เสียแรงตัวนี้กับที่เฮ็ด YouTube ถึงบ่ได้เงินจักบาท แต่ว่าได้ความรักความแพงได้ความเอ็นดูจากคุณพ่อคุณแม่ทางบ้านพอได้เบิ่งเราสองคน เอาคลิปนี้